อืม แซ่บแล้วพี่น้อง ปลาแดกเป็นตอน เบิ่งโลดบาด แซ่บจ้า มาเด้อมากินนำกันบาดเนี่ยทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วจ้า มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกันจ้ะ